หาอะไรคะ
โอ้ย เคยได้เห็ดเผาะ
ยัดหัวอย่าสักลงไปเด้อ
เคยได้เห็ดเผาะอยู่นี่ก็เลยออกมาส่องเบิ่งกัน
มันเคยเกิดอยู่นำหมู่นี่ติ
เอ้า ปีกายเฮาก็มาเอาอยู่นี่ได้ล่ะ
มันดอกละปีกายมันหก ปีนี้มัน
มันเปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะ ก็เลย มันแม่นหม่องใดซั่นเดะเดี๋ยวนี้
อุ้ย
เดี๋ยวนะ มันก็อยู่ใต้ดินเนาะ
เดี๋ยวเขาสิเอาไม้มางัดตัวนี้ลงไปพุ่นอยู่
เอาสิ ได้แกงบ่มื้อนี้ สรุปมันยังไม่ออก <laughs> คือเนาะ
ปาวิน เอานี่ ข้อยบ่ได้ตั๋ว นี่ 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 ข้อยเห็นแล้วนี่
ป้าด เจ้าคือฮ้องเสียงหลงแท้
นี่ นี่
ที่ใด
นี่ ผอนี่
ผอๆ
ผอคัก
อุ้ย คือแข็งแท้ มันแม่นเฒ่าแล้วบ่ ไม่ สรุปมัน
นี่อันหนึ่ง
ใส่
นี่ นี่อันหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
จกค่ะ จก จก
จก จก จก อุ้ย อันนี้อ่อน
เฮ้ย แต่สิอ่อนแต่สิแก่ได้ แต่ว่ากินอย่างเดียวค่ะ
อย่าบอกนะว่าออกสามหน่วย
นี่
อุ้ย อุ้ย
โอ้ กลับคืนไปเอาซ้อนมาเนี่ยปัง ก็ว่าสิออกมาส่องเบิ่งซื่อๆ เนาะ ก็บ่ได้ว่าสิมา นี่
มาเก็บหมากม่วงซื่อๆ
มาเก็บบักม่วงสุกคาต้น
สุกคาต้น อยู่ใจเกินร้อยมีมะพร้าวสุกคาต้น
มะพร้าวสุกคาต้นเฮาบ่มีดอก
นี่ นี่ นี่
น่ะ เห็นบ่
นั่น
โอ้ เอาเก็บเอาแม่เอ๊ะ
โอ้ย อันนี้ลูกเล็ก มันต้องมีอีกแหละ
นี่
โอ้ย จะมันอีก
โอ้ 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 โอ้
เสียงหยัง เสียงหยัง
พระพิรุณ พระพิรุณ โอ้ มาเก็บเห็ดเผาะซื่อๆ เด้อ
เอ้า อีกจำกำมือเฮาก็ได้แกง
อ้อมเดี๋ยว
ใส่ผักหลายๆ เอ้า
โอ้ย ไม้ก็ได้
หาใหม่ หาใหม่
เฮาต้องได้หาไม้ใหม่ นี่ล่ะปีนั้น
ไปใส่แล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง ตึ๊ดตึง ตึ๊ดตึง เฮาเห็นแต่ในผู้อื่นไปเก็บเนาะ
น่า
นั่น โอ้ย สิเต็มกำมือแล้ว เฮาเห็นแต่เพิ่นไปเก็บเนาะ เฮาเก็บบ้าง
เฮ้ย
นั่น
มีแต่จนมาเก็บเห็ดมันตัวข่อยบ่นี่
มึงตา
เจ้าอยู่เมืองหลวงนั่นแหละ นั่น
ได้อีกแล้วติ
สาม น่ะ โอ้ เสียเด้อ โอ้ย งาไม้ก็ได้เนาะ
หักเลย หักเลย
สี่
ปุ่นนะ
ห้า
ได้แกงอีหลีละ
ว่ามันสิเต้าหมกกบมาแกงเห็ดกระด้างให้แม่ใหญ่เฒ่ากับพ่อใหญ่นี่กินก็สิหั่น ปีว่าหั่นข้อยก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ แต่ปีนี้ข้อยว่ามันบ่ทันได้นาน
บางดอกเขาว่าเฒ่าแล้ว
คนเฒ่าดอก คนเก็บบ่เฒ่า
เตะกับกูกับของอีกแล้ว
เตะกับกูเจ้าของอีก เขี่ยเอานั่นมันนี่แหละ
อ๋อ อย่าสิว่าเด้อ
เนี่ย อยู่หม่องนี้นะมันมีอยู่
อ๋อ ตุยลุยลงนี่จักสิแวงใดเด้อเนาะ
แต่ว่าสิต้องเคอะงาม
อย่าตุยลุยลงไปนะคะ เอาหาอีกซ้ำนี่นำเนาะ
เนาะ
โอเค โอเค เอาตั้งใจหา โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ